แล้วเขาก็ไม่ให้กินด้วยเพราะมันมันเหลือเกิน แต่มันมันหอมหอมมันมันน่ะนะ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ เดี๋ยวนี้ไม่มีไม่เห็นของพวกนี้อีก หายไปจากตลาด เพราะว่างานพวกนี้โดยมากสมัยก่อนคนจีนทำ แล้วเมื่อก่อนนี้เนี่ยเวลาขายเกี๊ยวขายบะหมี่นี่ต้องมีไม้ท่อนหนึ่งไ
ไม่เคาะ ไม่เคาะบะหมี่เคาะเคาะ
ม้เคาะบะหมี่เนี่ยเวลาก็ตอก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 เราก็รู้มาแล้วบะหมี่มาแล้ว
ไม่เคาะ
แล้วถ้าโจ๊กเดินมาขายแถวบ้านมันจะบอกจี้หยกโจ๊กจี้หยกโจ๊ก <laughs> มันไม่ใช่จี้หยกเลยมันจะเงาหยกก็มี <laughs> เงาหยกโจ๊กเกยโจ๊กก็มี หีโจ๊กก็มี มันมีสารพัดอย่างอ่ะกันนั้นอยู่ในหาบเดียวน่าอัศจรรย์ว่าเขาหาบได้ยังไง แล้วเดินไปได้ตลอดทางนะไอ้เราก็เดินแล้วก็เห็น แล้วก็ร้องไปด้วย ในโจ๊กไก่เนี่ยนะหม้อทองเหลือง เอาน้ำโจ๊กตักเข้าไปพอต้มเดือดแล้วถึงจะเอาไก่สดใส่ลงไป มันอร่อยกว่าโจ๊กที่ทำเดี๋ยวนี้มาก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 มายเหลือเกิน แล้วถ้าใครชอบจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่ของเขาก็อร่อยมากเหมือนกันเจ้าเดียวกันนั่นแหละทำได้สารพัด ในหาบเดียวกันนั่นเองเหมือนกัน และไอ้การเดินเนี่ยเราได้เห็นของพวกนี้ตั้งเยอะๆถ้าใครนั่งรถยนต์ก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็น เราเรียนวิธีการที่เราได้เรียนเนี่ยนะมันเป็นการเรียนที่เขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่าความรู้รอบตัว นะรู้ไอ้นั่นนิดนึงไอ้นี่หน่อยนึงมันก็จำเอามา แล้วถ้าจำได้มันก็ทำได้นะ ผมถึงได้สึกตอนหลังเนี่ยมาได้ความ จากการอ่านหนังสือมากๆเข้าเขาก็ของจื้อก็สอนบอกว่า ถ้าอ่านหนังสือหมื่นเล่ม เดินทางหมื่นลี้ ก็จะเป็นนักปราชญ์ได้ ไอ้คนเราเวลานี้เพื่อนไปดูหนังสือผมที่บ้านเนี่ยมีจะถึงหมื่นแล้วมั้ง มันถามผมอ่านหมดแล้วป่ะ ผมก็บอกว่าให้แต่กูอ่านหมดป่านนี้กูบ้าไปแล้ว หนังสือเขามีเอาไว้ให้อ่านจริงแต่ต้องรู้จักเลือกอ่าน อ่านตรงที่เราต้องการรู้เท่านั้นนะบางทีบางเล่มก็อ่านแค่ตรงการรู้เท่านั้นนะแต่เรารู้ว่าทั้งหมดบางแผนกในเวลาอ่านสือดูบางแผนกว่ามีอะไรบ้างเรื่อง แล้วก็อ่านคร่าวๆแล้วก็เก็บไว้ได้ทีหลังถ้ามีเวลาอ่านเต็มที่ค่อยอ่านทั้งเล่ม อะไรต่างๆแต่เรารู้ว่าเราจำได้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยอ่านหนังสือหมื่นเล่มเนี่ยใช่ ทีนี้ไอ้เดินทางหมื่นลี้เนี่ยนะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเดินทางหมื่นลี้เนี่ยก็เรารู้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านโปรดสัตว์เนี่ย ท่าน เดินตลอดทางอะไปเที่ยวอยู่โคนต้นไม้นั้นโคนต้นไม้นี้แล้วก็สอนไป ก็ต้องเดินน่ะใช่ไหม สมัยก่อนนี่น่ะพวกนักปราชญ์ทั้งหลายนี่เดินทั้งนั้นนะ อย่างคนจีนมีอยู่คนหนึ่งชื่อหลีโป้ หลีโป้นี่ไม่ใช่หลีโป้นะมันหลีโป้หลีโป้นี่เป็นกวีจีนที่มีความสามารถมากเหลือเกิน แกเป็นคนที่เขียนบอกว่า ผมหงอกควันเข้าว่ายาวนัก แต่สุดจักอย่างโศกที่ซึ้งแสนเพราะไม่มีที่อยู่ต้องเดินไปเรื่อยๆแต่ว่าไอ้บทกวีที่เขียนออกมาแต่ละอันละอันนี่ลึกซึ้งจริงๆก็ดูสิผมหงอกควันเข้าว่ายาวนักก็ไปหางเปียยาวออกไปนั่น แต่เอาไปยังความโศกเศร้าเนี่ยจากการวัดจากไอ้ผมหงอกเนี่ยมัน ยังไม่ถึงเลย มันทำไมกูเหมือนกับสุนทรภู่บอกไง อนิจจาตัวเราก็เท่านี้แต่ไม่มีพระสุธาจะอาศัย ก็ไปเที่ยวเกี่ยวผู้หญิงอย่างก็ไล่เปิดไปหมดเลยว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่มีพระสุธาที่จะอาศัยใช่ไหมมันก็เป็นอย่างนั้นทีนี้ลีโป้เนี่ยแกก็เดินไปเรื่อยไปดูธรรมชาติดูอะไรไปแกก็เขียนมีกระดาษคนถือกระดาษไปก็ถือปิด มีหมึกไปก็เห็นตรงนี้หยุดหยุดแล้วก็เขียนบทกวีของแกไป ตลอดทางแล้วถึงเวลาก็เอาไปเผยแพร่ แต่ว่าเวลาแกเดินไปนั่นนะครับมีคนแบกไหเหล้าไปไหหนึ่ง เพราะแกต้องกินเหล้าอยู่ตลอดเวลาถึงจะมีจินตนาการในการเขียน ทีนี้ข้างหลังคนนั้นน่ะยังมีคนถือเสียมตามไปอีกคน ก็ถามว่าทำไมถึงต้องถือเสียมตามไปวะ
ตามไปขุด
บอกกูตายที่ไหนก็ฝังมันที่นั่นละวะ
ก็ขุด
นี่คือหลีโป้ คือแปลว่าเดิน ผมก็เห็นด้วยนะเพราะตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆแล้วเดินเนี่ย ตอนหลังพอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาผมไปต่างประเทศเนี่ยผมไปที่เมืองไหนผมมักจะเดิน
ใช่
ถ้าผมเดินแล้วผมจะรู้จักอย่างผมไปกรุงโรมเนี่ย ใครไปกรุงโรมก็ไม่เคยเห็นรูปโมเสส ที่นั่ง อย่างนี้อยู่นะ ที่หัวเข่าของโมเสสเนี่ยมีรอยแผลเป็น รูปโมเสสตัวนี้อยู่ที่โรงเรียนเทคนิคแห่งหนึ่งอยู่ในกรุงโรม ผมเดินไปจนกระทั่งเจอ ถึงได้รู้ว่าโมเสสเนี่ย หลังจากไมเคิลแอนเจโลสลักขึ้นมาเป็นรูปโมเสสนั่ง ขึมอยู่อย่างนี้ แกเห็นไหมมันทำออกมาแล้วมันเหมือนมนุษย์จริงๆเนี่ยเป็นหินอ่อนนี่แหละแต่ว่า เป็นมนุษย์ที่ relax คิดนะโมเสสเนี่ยนะ แกก็บอกเฮ้ย เอ็งเกิดมาแล้วก็พูดกับข้าหน่อยสิวะ ไอ้โมเสสมันเป็นหินมันจะไปพูดได้ไงล่ะ ไอ้ไมเคิลแอนเจโลโกรธขึ้นมา เอาไอ้ขวานที่กำลังจะตอก ฟันที่หัวเข่าเป็นแผล ก็ทำไมมึงไม่พูดกับกูวะ เพื่อนนั่นบอกให้มันหินนะเว้ย ไร้สติ ไมเคิลแองเจโลนี่เป็นคนที่มีอะไรต่างๆที่ลึกซึ้งมากเหลือเกินถ้าไม่เดินไปก็ไม่รู้ ที่เมืองฟลอเรนซ์มีรูปเดวิดอยู่รูปหนึ่ง เป็นคนยืนเปลือยอยู่ เดี๋ยวนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่มหาวิทยาลัยศิลปะที่กรุงฟลอเรนซ์ ไอ้รูปนี้มันสวยสง่างามสูงนะแล้วก็ผู้คนต้องไปดูอะเวลาไปดูรูปเดวิดอันเนี้ย ไอ้เดวิดก็คือเดวิดผู้ฆ่า ยักษ์ที่เอาหินปายักษ์ตาบอดนั่น ไมเคิลแองเจโลบอกว่ายังไงไหม ไอ้ลิงโอก็ไม่ได้เป็นคนเก่งหรอก ไอ้เดวิดมันยืนอยู่แท่งหินแล้วอะ ว่าแกะไอ้แท่งหินที่มันปิดอยู่นั่นนะออกแล้วเหลือแต่ไอ้เดวิดมันถึงได้เกิดรูปเหมือนมันจริงๆอย่างนั้น อ้าวพอฟังงี้เขาเลยบอกโอ้โหไอ้นี่มันหลักแหลมเหลือเกินนะคน นี่มันเพราะเดินแท้ๆถึงได้เห็น ผมเคยพาภรรยาไป เที่ยวกรุงโรม เดินถนนกันตลอด ลงจาก Spanish Steps เดินเข้าไปในซอยนั้นอ้าวกุชชี่อยู่ที่นี่อ้าวเสียสตังค์ซื้อกุชชี่ไปเลยไปซิลีนอยู่ตรงนั้นเอาเสียสตังค์ รองเท้าดีๆอะไรต่างๆมันอยู่บนถนนเดียวนะถ้าไม่เดินก็ไม่เห็น นอกจากมีคนพาไป แล้วนั่งรถยนต์ไปก็ต้องไปลงหน้าร้านบางทีเขาก็ไม่ให้จอดรถซะบ้าง แต่เราเห็นอะไรไหมครับเวลาเดินไปเนี่ย เราเห็นไอ้ควาดัก มันเป็น อาร์ชเนี่ยซ้อนกันยาวเหยียดข้ามภูเขาอะไรไปจะไกลจะแสนไกล ก็รู้เลยไอ้อาร์ชที่เป็น aqueduct aqua แปลว่าน้ำ duct ก็ทางเดินของน้ำ นั่นแหละกรุงโรมเนี่ยมันมีน้ำประปามันมีไอ้น้ำใช้เนี่ยมาจนกระทั่งทำน้ำพุได้มาจากภูเขา คนโรมันโบราณเนี่ยสร้าง aqueduct เนี่ยให้น้ำมันไหลโดยใช้ gravity นี่ลงมาถึงกรุงโรมแล้วน้ำมันก็เป็นน้ำพุขึ้นมาได้ เพราะน้ำพุที่กรุงโรมเนี่ยถึงได้มีน้ำพุเทรวีน้ำพุตุพา ปีซ่าริพับลิกาอะไรมีน้ำพุเต็มไปหมดทั้งเมืองทุกซอกทุกมุม เย็นฉ่ำเวลาเดินอยู่ในกรุงโรม สวยที่สุด ผ่าน จากฟอรัมเจอโคลอเซียมซึ่งเป็นที่ที่เขาสู้วัวเอาคนไปสู้กษัตริย์ จากนั้นมาจากผ่านฟอรัมก็มาเจอวิกเตอร์เอมานูเอลนี่ยังจำภาพได้ตลอด นั่นแหละเพราะเดินที่นี่พอเวลาไปไหนกับใครก็ได้เดิน แต่ไอ้ที่สุดเนี่ยคือเดินแล้วไปกินเนี่ยอร่อย ของดีๆเนี่ยทำไมเดินไม่ได้กินนะจะบอกให้ นะผมเคยพาลูกสาวไปกินที่ไหนโบติน ขายหมูหัน หมูหันที่สเปนที่มาดริด หมูหันมันหนังกรอบอย่างชนิดที่เหมือนเอาลิ้นแตกเหมือนกระจกแตกอยู่ในปาก มันกรอบแล้วมันหอม แต่ว่าผมพาเพื่อนอีกคนไปกิน คือคุณจำนงรังสิกุล บอกมันก็ดีไว้แต่มันไม่อร่อยหรอก อะไรรู้ไหม มันขาดน้ำจิ้มอย่างที่เรากินหมูหันในเมืองไทย ไอ้น้ำจิ้มหวานๆไอ้ฝรั่งมันไม่ได้กินของพวกนี้มันกินอีกแบบนึง แล้วก็เลยบอกว่าคุณมงคายนี่มันอิตาเลียน